นี่ครับไข่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็มาพบกับ ผมสองคน เช่นเคยครับ
ยันยังเลยอ๋อชีชีอ๋อชีก็อ๋อ四的嘞嘞，七哦七哦四的，哦喂，瓦啥喂嘞，瓦啥喂喂哦好嘞，开的来去个，有家里，有家票去个有嘞，票好说，你给报答的家里，这个每个嘛每嘛是嘞，那把地位，可能个家务那把地位嘞，我会对吧？我家。
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับท่าน ที่เข้ามารับชมกับผมสองคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็เมนูอะไรครับ
เมนู ตำไส้หมูนะครับ
ตำไส้หมูตันครับกับเราก็ไม่มีอะไรเลย
ครับผมวันนี้ไม่ได้ไปตลาดนะ
อ๋อโอ้อย่างนี้เยอะๆเราจะกินยังไง
กินนี่ครับมะเขือเปราะนะครับ
โอ้มะเขือก็มีครับมีมะเขือเลยเชิญ ทุกท่านนะครับมารับประทาน ตำไส้ตัน นำผมสองคนนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ
อืม เราต้องเก็บไว้ก่อนเนาะ
แต่เกียรติเจ้าใช้เป็น
บ่เป็นจ๋า
อืมไส้ ไส้หมูนะครับ
นะครับแซ่บๆนำผมสองคนครับ
นี่
อย่าเพิ่งเบื่อกัน
ข้าวปุ้นนะครับ อืม อืม
อืม
เส้นข้าวปุ้นนะครับ
ขอบคุณครับ ขนมจีนก็ทำง่ายเนาะลวกก็ได้เลยเนาะ
ทำได้หลายเมนูครับ
อืม
ไข่นี่ก็ใจเลยเนาะ นี่ครับไข่ เดอะ
สดน้ำนะ สดน้ำมันเสียงดังๆทั้งหน่อย
เดี๋ยวโอ้โหเข้าเยอะ
ยอดครับ
มันคือเปาะ อืม
เป็นไงครับ กินไปยิ้มไปด้วยดิ
เจ็บดีครับ
แซ่บอีหลีบ่
อย่าร้องไห้ดิ
ใส่หมูนี่ครับ ข้าวปุ้นครับ
โอ้
ผมชอบใจ
กินกินจะแซ่บจังเลย
อืม
กินเพื่อความอร่อยนะ ไม่ใช่กินเพื่อความเศร้านะครับทุกคน
อืม
มีมุกเด็ดๆป่ะ ครับ
ขาวๆนี่เป็นไข่นะครับ ไข่ขาว
ไข่อะไรไข่อะไรเอ่ย
ไข่ขาวนะ
ปลาหมึกเหรอ
ก็ ก็รู้อยู่ไข่ขาวอ่ะ
ปลาหมึกเหรอ เนี่ย
เฮ้ย หมดละกินไว้แล้ว
หมด เนี่ย อืมครับ
เข้ามาก็
ให้ว่าปะ
มาชมให้สักนาทีสองนาทีนั่นนะครับ
เออไม่ต้องเอาเข้ามายำดีไหม เอาเข้ายำนะ
เออยำยำยำข้าว ยำข้าวเหมือนกันนะ
เออ
ข้าวผัด
ก็ผัดไข่ดาว คันเดียวจัดไม่หมดเลย นะ
คำเดียวให้หมดเลยนะ จัดให้เลยครับ คำเดียวให้หมดเลย คำเดียวให้หมดเลยครับ
นะครับ ทุกคนตบมือให้หน่อยครับ นี่ครับทุกคน ไม่เหลือเลยนะครับ ตอนไม่เหลือแต่ว่าเศษใจยังเหลืออยู่นะครับทุกคน
นี
อื่ มอะไรนะ
นี่
พูดใหม่ดิ
ถึงแม้การเข้าไม่เหลือแต่ว่าเศษใจของผมยังเหลือนะครับ
สุดยอดครับ กูเตะ
ไอ้ตีเลยที่ฟาเรียวเนี่ยเนี่ยชิเมยาไปเลย ว่าสาวเอานู่นเนี่ยเลยใครตีละพากะอูเลยเมยาเนี่ยบัตตีเขา ชีวโอชีวโอเวเลย เออโอชีเลยโอชีเวโอเว อขอเลย เมยาไปแพ้แพ้แพ้เมยเมยช่อช่อเลย
ลองเอาไปทำกินดูนะครับ
ใครตีเลย ใครตีเลย จะจะลาลีเลย这个地个地这个มันมันได้เลยสิเลย ตีจ้าเลยเลย ในบัตตีเลย
ครับ สำหรับคลิป ตามไม่ ใส่ไส้หมูตันนะครับ ของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามนะครับ เข้ามาแล้วก็ ช่วยดูสัก นาทีสองนาที เพื่อจะได้ มีกำลัง ใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ คนที่ ไอ้เข้ามากด หรือเข้ามาติดตาม ก็ อย่าเพิ่ง หนีกันนะครับ ให้กำลังใจกันไปยาวๆนะครับ บ้านไหนที่ยังไม่ที่ผมยังไม่ได้เข้าไป ผมก็จะพยายามไป เยี่ยมทุกบ้านนะครับ คลิปไอ้ตำ ไส้หมูตันก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ